สูตรกาแฟลาเต้ปั่นแบบเนื้อเนียนเป็นสมูทตี้ ละมุนไม่เหนียวทานง่าย เมนูปั่นร้านเฮียใช้เป็นกาแฟคั่วระดับกลางค่อนเข้ม ยี่สิบ กรัม ใส่กาแฟตามสเต็ป เกลี่ยเคาะหมุน tamp
ใช่ครับ
สำหรับสูตรสกัดแก้วนี้เฮียใช้น้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร เวลาในการสกัดให้อยู่ในช่วง สี่สิบถึงสี่สิบห้า วินาที สูตรหวานกลาง นมข้นหวาน สี่สิบ ครีมเหลว หกสิบ ตามด้วยนมสดหอมๆ ยี่สิบ แก้วนี้เป็นสูตร สิบหก ออนซ์ น้ำแข็งพูนแก้วเล็กน้อย ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า สังเกตนะครับ ถ้าอัตราส่วนถูกต้อง เนื้อจะละมุน เทง่าย เห็นกาแฟแวบๆ ที่ร้าน Number สามสิบหก นะ ขอบคุณครับ